สวัสดีครับ ชื่อโก้นะครับ จากช่อง The Coco Teaching นะครับ วันนี้ก็ จะมา ทำแบบฝึกหัดบทที่ 3 ของหนังสือเรียนวิทยาการคำนวณม.5 นะครับเนาะมันจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทของบทที่ 3 เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล 10 ข้อ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยนะครับ มาดูข้อแรกก่อน ข้อใดเป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์เชิงทำนาย กอไก่ ปัน วิเคราะห์ข้อมูลส่วนสูงน้ำหนักของนักเรียนและพบว่าค่าเฉลี่ย ของ ส่วนสูงคือ 160 เซนติเมตรและค่าเฉลี่ยของน้ำหนักคือ 51 เซนติเมตร อันนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ แล้วก็พบหาค่าเฉลี่ย นะครับหาค่าเฉลี่ย นะครับขอไข่ปันวิเคราะห์ข้อมูลส่วนสูงเหมือนกันพบนักเรียนสูงที่สุดคือค่า max นะครับ ข้อกอไก่เมื่อกี้หาค่าเฉลี่ย ขอไข่หาค่า max ข้อควาย วิเคราะห์หาข้อมูลส่วนสูงน้ำหนักสรุปว่านักเรียนส่วนใหญ่ควรออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก อันนี้เป็นการเอาข้อมูลอดีตแล้วสรุปความ นะครับงองูปันวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนสูงน้ำหนักของนักเรียนและพบว่าสรุปว่าส่วนสูงประมาณได้ด้วยสมการนี้ น้ำหนักบวก 952 นะครับเพราะฉะนั้นวิเคราะห์เชิงทำนายเราจำได้ไหมมีวิเคราะห์2แบบเชิงพรรณนาแล้วก็เชิงทำนายทำนายเป็นเชิงทำนายอนาคตจำได้ไหมที่มันมีเรื่องสมการเข้ามา y เท่ากับ mx บวก c นะครับ y เท่ากับ mx บวก c จำได้ไหมแล้วเราก็หาค่า m ค่า c กันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่ใกล้เคียงที่สุดคือข้ององูนั่นเอง นะครับคือข้อนี้โอเคไหมครับ เนาะ ขอไข่ครับข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อมูลดังนี้แล้วก็ไปกราฟตัวนี้มา เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน กอไก่ค่า x มีค่าเฉลี่ยประมาณ25 x มีค่าเฉลี่ยประมาณ25ถูกไหม นี่คือ25อยู่ตรงนี้ ก็ข้อมูลเกาะอยู่แถวๆนี้ ก็โอเคนะใช่นะ ขอไข่ y มีค่าเฉลี่ยประมาณ40นี่คือแกน y นี่คือแกน y เฉลี่ย อยู่ที่40ก็ประมาณนี้ ก็ใช่นะก็อยู่เกาะประมาณนี้แหละแถวๆนี้แหละ ถ้าเทียบความสูงก็อยู่ตรงเนี้ยคือตรงกลาง คอควาย x และ y มีค่าความสัมพันธ์ประมาณ 0.9 ไม่นะอันนี้เดี๋ยวต้องทดเอาไว้ก่อน เพราะว่าความสัมพันธ์จำได้ไหมมันมีความสัมพันธ์ที่เป็นติดลบ กับความสัมพันธ์ที่เป็นบวก แล้วก็เป็น0นะครับ ความสัมพันธ์ที่เป็นบวก ค่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นค่า y เพิ่ม x เพิ่ม หรือไม่ x ลด y ลด อย่างเงี้ยมันจะไปทางเดียวกัน ส่วนถ้าค่าเป็นลบ มันจะเป็นตรงกันข้ามกัน ค่า x ลดลง y จะเพิ่มขึ้น มันจะสวนทางกันนะครับ นี่คือค่าที่ลด เพราะฉะนั้น อันนี้อาจมีแนวโน้มไม่ใช่นะครับ ส่วนข้ององูมีค่าเบี่ยงเบนประมาณ 10 ก็กระจายข้อมูลพอสมควรนะครับ กระจุกบ้างแต่กระจายพอควร แต่ไม่ได้กระจายเยอะมาก ข้อนี้มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง มันก็จะมีข้อคอควายกับข้องูแหละที่มันมีความเป็นไปได้อยู่ แต่ถ้าจะให้เลือกที่มันผิดชัดๆเลยคือตัวนี้เนาะ 0.9 เพราะอย่าลืมว่า 0.9 มันเป็นค่าลบ ค่า 0 หรือค่าบวกเอ่ย มันคือค่าบวก มันไม่ใช่ลบ 0.9 เนาะ โอเคไหมครับ เพราะงั้นข้อที่ผิดคือข้อคอควายนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นค่าลบอ่ะ มันเพราะสังเกตแนวโน้มสีมันเป็นแนวเส้นอย่างนี้เห็นไหมมันก็ตรงกับอันนี้นะครับนะ ข้อ 3 ครับ จากข้อมูลต่อไปนี้ข้อใดที่ผิดเกี่ยวกับการจำแนกแบบ KNN ข้อกอไก่ครับ เมื่อ k เท่ากับ 3 x เท่ากับ 20 y เท่ากับ 50 จะตอบว่า no นะครับ k เท่ากับ 3 เอา 3 ตัวใกล้เคียงที่สุด x เท่ากับ 20 ตรงนี้ y เท่ากับ 50 ตรงนี้ ก็คือบริเวณนี้ ถ้าสมมติมีค่าอยู่ตรงนี้ k เท่ากับ 3 ครับ จะตอบว่า no จริงไหม k ตัวที่ใกล้ที่สุด นี้ 1 ตัวนี้ 2 ตัวนี้ 3 ตอบว่า no จริงไหม ถูกต้องนะ แต่โจทย์ถามข้อใดผิด เพราะงั้นก็ไก่จึงข้ามไปเพราะมันถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่ครับ เมื่อ k เท่ากับ 3 x เท่ากับ 30 y เท่ากับ 50 จะตอบว่า yes ก็ลองดูขอใช้สีแดง x เท่ากับ 30 ตรงนี้ y เท่ากับ 50 ตรงนี้ ค่าใหม่อยู่ตรงนี้ ค่าใหม่อยู่ตรงนี้ แล้วให้ k เท่ากับ 3 จะตอบว่า yes นะครับ จุดที่อยู่ใกล้ที่สุด 3 จุดครับ จุดที่ 1 ตรงนี้ นี่ จุดนี้ จุดที่ 2 ครับ จุดที่ 3 ใกล้ที่สุดก็คงเป็นตรงนี้ในรัศมีนะครับ เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับ 2 no เท่ากับ 1 แบบนี้ตอบ yes ไหม ใช่ถูกต้องนะครับ เพราะงั้นประโยคข้อขอไข่ถูกต้องนะครับ ข้อคอควาย เมื่อ k เท่ากับ 1 x เท่ากับ 35 y เท่ากับ 60 จะตอบว่า yes นะครับ ขอใช้สีฟ้า x เท่ากับ 35 ตรงนี้ y เท่ากับ 60 ตรงนี้ ถ้าค่ามูลใหม่อยู่ตรงนี้ แล้ว k เท่ากับ 1 มันก็คือ อันนี้นั่นเอง สักครู่นะครับ โอโอ งานเข้า ไม่เป็นไร เอาใหม่ k เท่ากับ 1 y x เท่ากับ 35 y เท่ากับ 60 นี่มันคือค่านี้ เพราะงั้นตัวไอ้ค่าที่อยู่ใกล้ตัวมัน 1 ตัวที่สุดก็คือค่าอันนี้นี่เอง ซึ่งคือ yes นะครับ เพราะงั้นคอควายจึงเป็นข้อที่ถูกต้อง งองู ค่า k เท่ากับ 3 x เท่ากับ 35 y เท่ากับ 60 k เท่ากับ 3 x เท่ากับ 35 y เท่ากับ 60 นี่คือ x กับ 35 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว y เท่ากับ 60 ก็ตรงนี้ เอาอันเดียวกันนี่หว่า จุดเดียวกันเลยคือจุดตรงนี้ ทีนี้ k เท่ากับ 3 คือเอา 3 ตัวที่อยู่ใกล้ตัวที่ใกล้ที่สุด ก็มีอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อันเนี้ยอาจจะต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนิดหนึ่ง ว่าเป็นอันไหน แต่ว่าถ้ากะด้วยสายตาคร่าวๆน่าจะเป็นอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมี no เท่ากับ 2 อัน แล้วก็ yes เท่ากับ 1 อัน ซึ่งข้อที่ผิดก็โจทย์ถามข้อผิดคือข้อที่มีแนวโน้มเป็นไปได้คือข้ององู เพราะว่าเมื่อกี้เราทำกอไก่ขอไข่คอควายแล้วใช่ไหม แล้วมันมีแนวโน้มที่ถูกต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นข้ององูจึงเป็นข้อที่น่าสงสัยที่เป็นไปได้ว่ามันผิดนะครับ เพราะงั้นข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปกัน ข้อ 4 ครับ แผนภาพการกระจายข้อใดไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับไม่ความสัมพันธ์มี 3 แบบใช่ไหม มีลบ มี 0 มีบวกนะครับ บวกความสัมพันธ์ก็เป็น x บวก y บวก x ลบ y ลบนะครับ ความสัมพันธ์แบบลบก็จะเป็นตรงกันข้ามกันนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดไม่มีความสัมพันธ์กันก็คือเป็นหาความสัมพันธ์ไม่ได้นะครับ จะเป็น0แล้วก็เฉียดเฉียดทั้งหลายนะครับ ข้อใดครับ รูปภาพที่1 scatter plot ที่ 1 เป็นความสัมพันธ์แบบบวก scatter ที่ 2 บวก scatter ที่ 3 ดูไม่ออก scatter ที่ 4 ดูไม่ออก 5 ดูไม่ออก 6 เป็นลบ 7 เป็นลบ 8 เป็นบวก เขาถามว่าข้อใดไม่มีความสัมพันธ์กันตอบช้อยข้อคอควายนั่นเองนะครับชัดมากเพราะมันกระจายกระจายมันไม่เห็นแนวโน้มเลย นะครับ scatter plot ที่ 3 4 5 คือคำตอบครับ ก็คือข้อคอควายนะครับ มาข้อ 5 ครับ พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง ระยะทาง จากกรุงเทพและค่าใช้จ่าย ต่อ ของครัวเรือนต่อเดือน ค่าใช้จ่ายเป็นแกน y ส่วนระยะทางเป็นแกน x นี่คือแกน x แนวนี้แกน x อันนี้แกน y นะครับ หน้าตามีกราฟเป็น scatter plot มีจุดๆๆแทนข้อมูล 1 อันต่อ 1 จุด แล้วก็มีเส้นแนวโน้มนะครับ เป็นเส้นนี้ นี่คือเส้นแนวโน้ม ข้อใดถามถูกต้อง ก็ไก่ครับ ความสัมพันธ์ของรายจ่าย ค่า y ครับ และระยะทางค่า x แปรผันตามกันแปรผันตามคือไปด้วยกัน ก็คือกราฟเป็นแบบนี้ ถามว่าอันนี้ใช่ไหม ดูจากเส้นแนวโน้ม เส้นแนวโน้มเป็นแนว นี้มากกว่า เพราะฉะนั้นกอไก่ไม่ใช่ครับ ขอไข่ครับ จังหวัดที่มีระยะทางจากกรุงเทพห่าง ระยะทางจากมีระยะทางจากกรุงเทพมาก จะมีแนวโน้มรายจ่ายต่อครัวเรือนต่ำ เมื่อค่า x เยอะขึ้น ค่า y ลดลงจริงไหม เมื่อ ระยะทางเพิ่มขึ้นเนี่ยระยะทางอย่างเช่นไป 1,200 ค่ามีแนวโน้มลดลงจริงไหม จริง เป็นไปได้เป็นไปได้ เนี่ยมันค่อยๆสโลปลงเห็นไหม เพราะงั้นเป็นไปได้ครับ เนาะ ข้อควายเส้นแนวโน้มไม่สามารถนำใช้ทำนายได้ เนื่องจากความสัมพันธ์เกี่ยวกับรายจ่าย นั้น ไม่ค่อนข้างน้อย ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x มีค่าค่อนข้างน้อย ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ เพราะงั้นคอควายไม่ใช่กอไก่ไม่ใช่ ขอไข่มีแนวโน้มนะ คอควายไม่ใช่ และงองูสรุปไม่ได้ เนื่องจากไม่มีความสัมพันธ์กันจริงไหม ไม่มีความสัมพันธ์กันจะต้องเป็นข้อมูลกระจัดกระจายกันแล้วหา แนวโน้มไม่ได้ เพราะงั้นงองูไม่ใช่ โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องคำตอบคือข้อขอไข่นั่นเอง โอเคไหมครับนะ ข้อ 6 ครับ การวิเคราะห์ข้อมูลแบบใดที่อาศัยการรวบรวมข้อมูล เพื่อนำมาคิดวิเคราะห์ ต้องเก็บข้อมูลฮะ อันไหนบ้างครับ ต้องเก็บ พรรณนาต้องเก็บไหม เก็บ ไม่งั้นเราก็ไม่มีข้อมูลทำนายอดีต ทำนายอนาคตต้องเก็บไหม ก็ต้องเก็บก็ต้องมีข้อมูลมีวัตถุดิบหลักแล้วค่อยเพื่อทำนายอนาคตเชิงแนะนำ ต้องเก็บไหมก็ต้องเก็บก็ต้องมีข้อมูลอดีตเพื่อเอามาใช้ในอนาคตเพราะงั้นคำตอบคือข้ององูถูกทุกข้อนั่นเอง นะครับ ข้อ7ครับกำหนดเหตุการณ์ดังนี้นายรักชาติเปิดร้านไอติมนะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นายรักชาติอยากรู้ว่าแต่ละเดือนควรสั่งไอติมเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอและไม่เหลือ ใช้สถิติอะไรบ้างครับ กอไก่ครับจำนวนประชากร ขอไข่ครับสภาพอากาศคอควายครับรายได้หารรายได้หรือรายจ่ายของครัวเรือน งองูถูกทุกข้อ มาดูกอไก่ก่อนจำนวนประชากรเกี่ยวไหมยิ่งประชากรเยอะ คนก็จะมีโอกาสซื้อไอติมเยอะเป็นไปได้ สภาพอากาศย้อนหลัง ถ้าที่ที่เราอยู่ฤดูร้อนเป็นส่วนใหญ่อากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่คนก็อยากซื้อไอติมเยอะจริงไหม ก็เป็นไปได้ รายรับรายจ่ายมีผลต่ออะไรมีผลต่อตั้งราคาไอศครีมเพราะงั้นเป็นไปได้คำตอบคือข้ององูนั่นเอง นะครับเป็นไปได้หมดเลย นะครับข้อ8ครับจากข้อ7หากต้องการ ตอบคำถามของนายรชาติต้องวิเคราะห์ข้อมูลแบบใดครับโจทย์ถามเรื่องการทำนายอนาคตใช่ไหมเพราะเราจะเปิดไอติมร้านไอติมแล้วทำนายว่าแต่ละเดือนควรสั่งเท่าไหร่เป็นการคาดการณ์หรือ forecast อนาคต นะครับ forecast อนาคตนั่นเองเพราะงั้น แบบไหนครับ งองูใครตอบ มี กระโดดตบ10ทีไม่เคยมีคำพูดนี้ นะครับเราไม่เคยพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นั่นเองครับการวิเคราะห์เชิงทำนายคือทำนายอนาคต พรรณนาไม่ใช่เกินแนะนำไม่ใช่นะครับทำนายอนาคตว่าเกิดอะไรขึ้น ข้อ8ครับ ไปแล้วข้อ9ครับ ข้อใดเก่าไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง กอไก่ครับค่ามัธยฐานจะเป็นค่ากลางที่ดีที่สุดเมื่อมีค่าข้อมูลซ้ำๆกัน มากๆ อาจจะไม่เกี่ยวทดเอาไว้ก่อน ขอไข่ครับค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่ดีที่สุด ในกรณีที่มีการกระจายของข้อมูลต่ำ คอควายครับ ค่ามัธยฐานและฐานนิยมมัธยฐานมีเดียนเนาะ และฐานนิยมคือโหมดเนาะ เป็นค่ากลางที่คำนวณจาก บางค่าของข้อมูลเท่านั้น งองูค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยมสามารถใช้เป็นตัวแทนข้อมูลเพื่อบอกคุณลักษณะของชุดข้อมูลได้ ข้ององูถูกต้อง จะเป็น x bar หรือ median หรือโหมด ใช้เป็นตัวแทนข้อมูลได้เพื่อบอกลักษณะชุดข้อมูลได้อันนี้ใช่ นะครับข้อควาย ค่ามัธยฐานฐานนิยมเป็นค่ากลางที่คำนวณจากบางค่าของข้อมูลเท่านั้น ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ค่ามัธยฐานคือมีตัวเลขใช่ไหมครับ เอามาเรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็เอาค่าตรงกลาง นี่คือค่ามัธยฐาน เป็นค่าคำนวณจากข้อมูลบางเลข ส่วนโหมดจำนวนไหนที่ซ้ำมากที่สุดบางอันเท่านั้น นะครับ ทดไว้ก่อน ขอไข่ครับ ค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่ดีที่สุดในกรณีที่มีการกระจายข้อมูลต่ำ ใช่ครับ ถ้าสมมติมีข้อมูลอยู่ 3 อันเนี่ย หาค่าเฉลี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียง แต่จินตนาการถ้ามีข้อมูลสัก 300 อันอะ ค่าเฉลี่ยมันก็อาจจะแบบเอ็นไปทางซ้าย เอ็นไปทางขวาก็ได้ นะครับ เพราะงั้นอันเนี้ยกระจายข้อมูลต่ำ มันจึงโอเค เหลือกอไก่กับคอควาย ทีนี้มาดูกอไก่ก่อน มัธยฐานเป็นค่ากลางที่ดีที่สุดเมื่อมีข้อมูลซ้ำกันมากๆ อันนี้ไม่จริง ชัดมากเลย ไม่จริง เพราะจินตนาการสมมติมีเลข 3 เลข 3 เลข 3 เลข 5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  100 อย่างเงี้ย 200 อย่างเงี้ย มัธยฐานคือค่าตรงกลาง มัน เป็นค่าตรงนี้ ถ้าสมมติค่าสุดท้ายเป็น 1 ล้านน่ะ ค่ามัธยฐานคือ 5 มันไม่ใช่ค่ากลางที่ดี เมื่อซ้ำ แต่ถ้าค่ามันต่างกันเยอะกระจายกันเยอะ อันเนี้ยโอเคใช้ได้ นะครับ เนาะ งั้นคำตอบข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อกอไก่นั่นเอง นะ ข้อ 10 ครับ ถ้าวิเคราะห์ความสัมพันธ์ข้อมูลระหว่างน้ำหนักของรถยนต์กับค่าใช้จ่ายมีค่า 0.20 ข้อใดถูกต้อง พอมันเป็นค่าความสัมพันธ์เป็น 0.20 กราฟมันก็น่าจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าค่าเป็นค่าบวกนะครับ ให้คิดอันนี้ไว้ก่อน น้ำหนักรถยนต์ นอนน้ำหนักค่าใช้จ่าย มันน่าจะเป็นกราฟแบบนี้นะ ลองคำนวณ ลองกะเริ่มต้นก่อน ก็ไก่ครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อการบำรุงรักษามากเมื่อรถมีน้ำหนักน้อย จริงไหม ค่าใช้จ่ายเยอะ เมื่อรถมีน้ำหนักน้อย นี่คือค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แถวนี้ เมื่อรถมีน้ำหนักน้อย ไม่จริงอ่ะ ค่าใช้จ่าย แปรผันตามน้ำหนัก ยิ่งน้ำหนักเยอะ รถยิ่งน้ำหนักเยอะค่ารักษาเยอะนะครับ เพราะงั้นประโยคนี้ไม่ใช่นะ ขอไข่ครับ รถยนต์ที่มีน้ำหนักมากก็จะยิ่งรักษาการบำรุงมาก เป็นไปได้ เห็นไหมมันแปรผันนะครับ น้ำหนักเพิ่มเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มตาม เห็นไหม เป็นไปได้ครับ ทดไว้ก่อน คอควายครับ น้ำหนักของรถยนต์ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับการบำรุงรักษาไม่จริง เพราะว่าเราบอก 0.20 ตรงนี้ แสดงว่ามีความสัมพันธ์ นะครับ งองู น้ำหนักของรถยนต์กับค่าใช้จ่ายเพื่อการบำรุงรักษามีความสัมพันธ์ในระดับที่สูงมาก อย่าลืมว่าค่าความสัมพันธ์มีตั้งแต่-1ถึง 1 แล้วก็ตรงกลางคือ 0 ถามว่า 0.20 อยู่ตรงไหน มันก็ประมาณตรงนี้ปะ ถามว่าสูงมากไหม ก็ไม่ใช่ เพราะงั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อขอไข่นั่นเอง นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็หวังว่าจะได้ เป็นการทบทวนความรู้นะครับในบทที่ 3 ของเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล ก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ